ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แพ้วปวโรวัดรางหมัน สำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับ ได้มีวัตถุมงคลรุ่นคงกระพันร้อยปีนะครับเป็นเนื้อนวโลหะนะครับมาให้ชมกันนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับผมกลับมาอยู่บ้านนะครับเนื่องจาก ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับและไม่ได้นำอุปกรณ์ในการถ่ายพระเครื่องมาด้วยนะครับจึง ไม่มี เวลามีไม่มีโอกาสนะครับที่จะถ่ายพระเครื่องให้ชมนะครับ ก็น่าจะช่วงปลายปลายเดือนนะครับถึงจะได้กลับไปนะครับเปิดเรียนนะครับจะได้ถ่ายให้พี่ๆชมนะครับช่วงนี้ก็ มาถือถ่ายแบบนี้ให้ชมก่อนนะครับก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์นะครับในการถ่ายนะครับและช่วงนี้ก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับในช่วงวันหยุดนะครับจึง ไม่ค่อยสะดวกที่จะส่ง พระเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ มีเนื้อนวโลหะนะครับ มานำเสนอนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ ห้าพัน เหรียญนะครับเป็นเนื้อที่สร้างน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ ห้าพัน เหรียญนี้จะ บริจาคนะครับไปที่ โรงพยาบาลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับจึง เหลือทั้งหมด สามพันห้าร้อย เหรียญก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับวันนี้ก็นะครับผมก็จะเดินทางไปเที่ยวนะครับต่างจังหวัดก็จะ ติด วัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่นะครับรุ่นคงกระพันร้อยปีไปสักห้าเหรียญนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับช่วงนี้นะครับพระก็เพิ่งออกมาใหม่นะครับ หมายเลข number นะครับที่ผมจะนำไปนะครับก็ เป็นกลุ่มเลขสามหลักมีสี่เหรียญแล้วก็เลขสี่หลักเหรียญเดียวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนี่ผมก็ให้ดู number นะครับ มีเลข สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สี่แปดแปด แปดสี่หนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองหนึ่งนะครับอ่าเลขสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขตองเลขสวยนะครับกับสี่แปดแปดนะครับ อ่า เปิดในราคา สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็เลขแปดสี่หนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองหนึ่งนะครับ สองพันหกร้อย บาท นะครับก็ประมาณนี้ส่วนท่านที่ต้องการเลขธรรมดาเลขสี่หลักนะครับก็ ยังราคาเดิมนะครับยังแบ่งปันในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานะครับก็ตามความสวยตามเลขสวยนะครับตามองค์ประกอบต่างๆนะครับ ถ้าเลขสวยราคาก็จะอัพหน่อย เลขธรรมดาก็ราคาตามสภาพราคาปัจจุบันในตอนนี้นะครับตอนนี้นวโลหะนะครับผมก็เหลือประมาณสามสิบเหรียญนะครับแต่จะเอาติดตัวไปแค่ห้าเหรียญเท่านั้นนะครับเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะครับก็จะได้ ส่งให้ช่วง ที่ผมไปเที่ยวนะครับคิดว่าหลายๆท่านคงรออยู่นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ออกมาใหม่คงรอเช่านะครับตอนพระออกบางท่านก็เช่าตั้งแต่ เปิดจอง ส่วนท่านที่อยากเห็นพระองค์จริงนะครับ ก็มาเช่าช่วงที่พระออกแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ในเลขที่ผมนำเสนอไปนะครับ ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับแต่ผมจะถ่ายรูปให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักนะครับ ที่จะเอาพระนะครับ เอ่อ เอาพระแกะออกจากกล่องแล้วก็มาถ่ายให้ชมนะครับ แต่พระสวยทุกองค์นะครับนี่ครับ เพราะว่ามือข้างหนึ่งก็ถือโทรศัพท์นะครับ ก็ไม่นิ่งเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้เป็น สี่แปดแปด นะครับ ก็ให้ชมประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook นะครับ ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีนะครับ ไลน์ นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง หนึ่ง สาม หก แปด หก ส่วนเนื้อเงินก็ยังมีอยู่นะครับ ยังแบ่งปันราคาเดิม เป็นสะพานบุญนะครับราคาวัดนะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ยังอยู่อยู่ในลังนี้นะครับนี่ ส่วนลังนี้นะครับที่ผมนำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมในคลิปต่อๆไปได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ